ทุกคนมากินข้าวกันนะนี่เพิ่งไปฝึกงานไม่ใช่ฝึกงานหรอกไปเหมือนแบบว่าไปดูงานที่ล้างไตมาอะไรเงี้ยจริงๆไปทำอีกที่หนึ่งมาแล้วเหมือนที่ลงคลิปไปใช่ป่ะว่าแบบไปลองทำ Ambulanzdienst อะไป ที่เขาไปดูแลคนตามบ้านอะไรเงี้ย Pflegedienst อะ ก็โอเคแล้วเขาก็นัดวันไปเซ็นสัญญาทำงานแล้วแต่ว่าอันเนี้ยเรานัดไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว ว่าเราจะไปดูงานว่าทำได้ไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ดูเราด้วยว่าเราทำได้ไหมอะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะบอกเงินเดือนเราซึ่งเรายังไม่รู้เงินเดือนเราก็เลยไปเพราะว่าเราอยากรู้เงินเดือนเพื่อเอามาเปรียบเทียบใช่ป่ะ ก็ทำไปตั้งแต่6 โมงตื่นแต่ตี 5ใช่ไหมเหมือนที่ถ่ายให้ดูแหละแต่ว่าตอนเช้าตี 5พูดไม่ไหวง่วงเกิน ไม่ได้ตื่นตี 5นี่มาน่าจะเป็น 2-3 ปีแล้วนะตั้งแต่ที่ทำงานแต่เว้นดึกอะก็ไม่เคยตื่นเช้าอีกเลยจะมีแบบจังหวะที่ไม่ได้นอนแล้วเช้ายังอยู่อะไรเงี้ยแต่ไม่เคยแบบว่านอนแล้วตื่นตี 5อะไรเงี้ยไม่เคยนะไม่เคยนานเลยด้วย ก็เลยรู้สึกเป็นเรื่องแปลกใหม่ที่ต้องพยายามอดทนอะไรเงี้ยเมื่อวานตอนก่อนจะเข้านอนประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบบ่นกับแฟนว่าโอ้ไม่อยากตื่นเลยอะไรเงี้ยแฟนก็บอกว่าเธอน่าจะแบบ ยกเลิกนัดเขาไปอะไรเงี้ยเราก็บอกว่า <laughs> ก็นั่นแหละมาดูว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยสร้างโอกาสให้ตัวเองงานมันก็ไม่เสียตังค์อยู่แล้วแล้วก็ อาจจะได้งานใหม่ที่ถูกใจที่ดีอะไรเงี้ย แต่ประเด็นอะ เขาบอกเราวันที่ไปสัมภาษณ์ว่า ยังบอกเงินเดือนไม่ได้นะแบบเธอได้เงินเดือนเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยววันที่มาดูงานวันเนี้ย จะบอกว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่ สรุปคือทำงานจน เสร็จแล้วเกือบจะลงเวรแล้ว หัวหน้าเหมือนคนที่เป็นหัวหน้าที่นั่นก็เรียกมาคุยอีกว่า เป็นยังไงบ้างถูกใจไหมทำได้ไหมอะไรเงี้ยเราโอเคไหมที่จะต้องทำงานสองที่ โอเคกับเวลาทำงานไหมอะไรเงี้ยนี่ก็ โอเคโอเคทุกอย่างเลยแล้วก็บอกเขาว่าจริงๆอ่ะอยากทำงานแบบเข้าใจว่าทำงานถ้าอยู่ที่นี่ก็ได้ทำงานที่นี่มากกว่าไปที่นู่นมันส่วนน้อยอะไรเงี้ยหรือว่าจริงๆมันคือครึ่งๆอะไรเงี้ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันคือครึ่งๆทำที่นี่ครึ่งนึงแล้วก็ทำที่เมืองข้างๆที่ห่างไปประมาณ15 นาที20 นาทีอ่ะคืออีกครึ่งหนึ่งด้วย แล้วก็มีวันเนี้ยคนที่ทำงานอยู่ที่นู่นประจำก็มาทำงานที่นี่เหมือนกันก็งงว่าเขาจะทำงี้ทำไมวะทำไมไม่แบบ ก็มีคนที่เขาอยากทำที่นู่นไม่ให้เขาทำที่นู่นไปอะไรเงี้ย เขาอาจจะอยากให้ได้คนที่แบบว่าทำงานแบบยืดหยุ่นได้แต่เหนื่อยนะเพราะเราเดินตามเขาตลอดเดินตามทำนู่นทำนี่ตลอด คนที่มาสอนวันนี้ก็คือใจดีมากเป็นแบบว่ารุ่นแม่ อายุเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าทำงานที่เนี่ยทำงานล้างไตไม่ใช่ที่นี่นะทำงานล้างไตทั่วไปอ่ะ19 ปีแล้ว ก็คือเป็นแบบรุ่นใหญ่ตัวมัม แต่ว่าน่ารัก สอนดีน่ารักแบบอัธยาศัยดีอะไรเงี้ย แล้วตอนเลิกงานตอนที่เราก่อนจะกลับบ้านเรายังไปขอบคุณเขาแบบส่วนตัวเลย ว่าเออขอบคุณมากเลยวันนี้แบบเธอน่ารักมากแล้วก็แบบใจดีมากฉันได้เรียนรู้จากเธอเยอะเลยอะไรเงี้ย แล้วก็บอกลาเขาแล้วก็คนอื่นก็บอกลาปกติแต่ปัญหา ใจเราอ่ะคือคิดอยู่เพราะว่าอีที่ใหม่อีที่ที่ไปทำเมื่อวานอ่ะเงินเดือนมันเยอะกว่ามีนู่นนี่นี่มีสวัสดิการมีเงิน Weihnachtsgeld มีเงินให้50 ยูโรไปกินกาแฟอะไรเงี้ยทุกเดือนโดยไม่เสียภาษี มี นั่นแหละแล้วก็เงินเดือนรวมๆเลยอะนะก็คือมากกว่าที่นี่ แต่ก็คือเราก็อยากไปดูเรารู้สึกว่าที่นี่มันก็เลิศอยู่นะแบบเข้าไปก็คือให้ความรู้สึกเหมือนโรงพยาบาลให้ความรู้สึกเหมือน แบบไม่เหม็นขี้ไม่เหม็นฉี่อะไรเงี้ยเพราะปกติเวลาเดินไปที่ทำงานที่เราเคยอยู่ที่บ้านพักชราเข้าไปปุ๊บปึ้งกลิ่นฉี่ตีหน้าปึ้งแต่ที่นี่มันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นสะอาดกลิ่นโรงพยาบาลกลิ่นแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยเพราะว่ามันคือสะอาดไงแล้วเข้าไปถึงเขาก็เตรียมเครื่องด้วยนั่นเราไม่ได้เตรียมกับเขาหรอกก็ช่วยวันนี้ช่วยแบบ ออฟเส้นอะไรเงี้ยเช็ดทำความสะอาดเครื่องบ้างแล้วก็ดูนั่นดูนี่ว่าเขาต้องทำอะไรแล้วก็เตรียมของให้เวรต่อไปอะไรเงี้ยจริงๆงานอะ เรารู้สึกว่างานมันไม่ยากงานแบบ feel เหมือนงาน routine อะไรเงี้ย แต่สิ่งที่ไม่ชอบคือหนึ่ง เงินเดือนน้อยสอง ตื่นเช้า ตื่นเช้ามากแล้วก็มีเวรที่แบบว่าเป็นเวร เกือบกลางคืนอะเวรที่เลิกเที่ยงคืนอะมี แต่ไม่บ่อย แล้วก็มี ที่ไม่ชอบอีกอย่างก็คือต้องทำงานสองที่เพราะอีกที่ถ้าเกิดเหมือนที่เคยพูดไปนะว่าถ้าเกิดต้องไปทำอีกที่ก็คือต้องตื่นเช้ามากแต่คนที่เราถามเราแพลนไว้ว่าจะตื่นตี 4:30ใช่ป่ะถ้าเกิดเราทำงานแต่คนที่เราถามคนที่ทำงานพาเราทำงานเนี่ยเราถามเขาว่า ต้องทำงานสองที่อะแล้วเวลาที่ต้องไปทำงานอีกที่หนึ่งอะที่นู่นอะเธอต้องตื่นกี่โมงเหรออะไรเงี้ยนางบอกตื่นตี 3:50คุณพระ ตี 3:50นี่เพิ่ง เริ่มง่วง ให้ต้องตื่นแล้ว นั่นแหละแต่สรุปอะคิดว่าไม่ได้งานที่นี่หรอกเพราะเขาเรียกไปคุยนั่นแหละ เขาเรียกไปคุยว่าชอบไหมนู่นนี่นั่นเราก็บอกว่าโอเคโอเคทุกอย่างเลยก็บอกโอเคทุกอย่างอะ แบบตารางงานดีโอเคไหมซึ่งก็ไม่โอเคเราก็ตอบโอเคแบบต้องทำงานสองที่โอเคไหมก็คือโอเคแบบบอกไปก่อนอะ เพราะเราอยากรู้ได้เงินเดือนเท่าไหร่ ซึ่งไม่บอก เงินเดือน นางบอกว่าเดี๋ยวขึ้นไปคุยกับหมอก่อนหมอทำอะไรไม่รู้อยู่ข้างบน เราก็กลับไปทำงานกับคนนั้นต่อใช่ป่ะก็ทำนู่นทำนี่เช็ดทำความสะอาดนู่นนั่นนี่ฟังเขาอะไรเงี้ยเขาพูดอะไรก็ฟังเขา สักพักหนึ่ง คนที่เป็นหัวหน้าเรียกเรามาอีกรอบนึงบอกว่าเออไปคุยกับหมอมาแล้วนะก็ยังบอกไม่ได้อยู่ดีว่าเงินเดือนเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนมาฝึกอีกคนนึง ที่ ไม่ได้มีคนมาฝึกอีกคนนึงมีคนมาฝึกอีกเขารับตำแหน่งเนี้ยแค่2คนจะมีคนมาฝึกอีกมีทั้งเราก็ถามเขาว่ามีคนที่มาฝึกอีกมีประสบการณ์ไหมหรือว่าไม่มีประสบการณ์แบบฉันอะไรเงี้ยนางก็บอกว่าก็มีทั้งมีประสบการณ์และไม่มีประสบการณ์แต่ว่าตำแหน่งมันว่างแค่2ที่ที่เขาพูดนะเขารับแค่2คน ก็เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วก็เรื่องเงินเดือนอะเราก็แบบบอกไม่ได้เลยเหรอว่าเงินเดือนประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยนางก็พูดเหมือนว่ามันก็ต้องไปตามลำดับขั้นแบบว่าก็ต้องดูว่าเธอทำงานไม่ได้เลยกับอีกคนนึงที่เขาทำงานได้แล้วมีประสบการณ์แล้วทำได้เองทุกอย่างอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบ เหมาะสมกันอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าเราเหมือนทำงานไม่ได้เลยแบบเป็นมือใหม่ในวงการล้างไตอะไรเงี้ยแล้วจะมาได้เงินเดือนเยอะเหมือน feel นั้นอะ เราก็ถามว่าบอกไปได้เลยเหรอว่าประมาณเท่าไหร่แบบไปทางไหนน้อยกว่า 4,000 หรือมากกว่า 4,000 อะไรเงี้ย นางก็บอกว่าน้อยกว่า 4,000 ซึ่ง อีกที่หนึ่งอะมันมากกว่า 4,000 ไง มากกว่า 4,000 เยอะเลยอะ แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าอีงานเนี้ยก็เหนื่อยเหมือนกันนะเพราะว่าเดินไปเดินมาทั้งวันเลยเห็นคนที่เขาสอนเราอะ ด้วยความที่เขาเป็นคนขยันด้วยมั้งแล้วเหมือนแบบว่าเป็นคนแบบรุ่นแม่ที่เขาทำงานไม่ได้คิดว่าจะอู้จะอะไรเงี้ยเราเห็นคนอื่นเขาก็นั่งกันแบบสาวๆอะนั่งเล่นมือถือก็มีแต่คนที่เขาพาเราทำเขาหาอะไรทำตลอดเวลาเป็นคนแบบฟิลขยันอะ ก็ทำนู่นทำนี่เตรียมของให้เวรบ่ายเตรียมของให้เวรถัดไปเขียนชื่อยาอะไรเงี้ย ถามว่ามันเหนื่อยไหมมันไม่เหนื่อยหรอกแล้วงานมันก็อยู่กับที่หมายถึงว่าขับรถมาปุ๊บก็ทำงานก็นั่นแหละอาจจะเดินไปหยิบของตรงนั้นตรงนี้เราถามว่ามันเหนื่อยไหมก็คงไม่เหนื่อยแต่มันก็มีอะไรทำตลอดถ้าเกิดคนขยันนะ แต่ว่าถ้าเกิดเงินมันได้น้อยอะ งานอะไรมันก็เหนื่อยหมดแหละแต่ถ้าเงินมันได้น้อยมันคุ้มไหมล่ะที่เราจะไปทำใช่ไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็มีความรู้สึกเหมือนได้ทำงานในโรงพยาบาลอะแบบศูนย์ล้างไตมันก็ดูสะอาดสะอ้านนึกออกปะได้แต่งตัวเหมือนชุดแล้วเขามีชุดทำงานให้หยิบได้เลยอะไรเงี้ยแต่ชุดทำงานยับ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  ไม่รีดให้หน่อยละโหแข็งเหมือนออกมาจากตู้ซักผ้าแล้วก็แข็งผ้าแข็งป๊ก ผ้าเหมือนเซ็ต ผ้าตัดอะผ้าเหมือนเซ็ตอะเซ็ตผ้าคลุมเซ็ตอะ ไม่ได้มีความนุ่มผ้าแข็งแล้วก็เอวยางกางเกงก็ไม่ค่อยดีแล้ว ต้มไก่ตั้งแต่เมื่อวาน น้ำมันสีชมพูแล้วใส่อันนี้เข้าไป หอม หัวหอมแขกอะ แล้วเขาพูดเงินเดือนว่าไม่ถึง 4,000 ใช่ไหมเราก็ใจก็ไม่นี่แล้วใช่ป่ะแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งนะเพราะเดี๋ยวจะมีคนมาฝึกงานอีกจะบอกภายในวันที่3เดือน11ซึ่ง เรามีนัดเซ็นสัญญาวันที่30เดือน 10แล้ว ก็คือคงไม่ได้รอหรอก เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าเขาจะรับเราไหมหนึ่ง แล้วก็เงินเดือนก็น้อยสอง สามก็คือ งานก็ไม่ได้ถูกใจขนาดนั้นอะ ไม่มีงานอะไรถูกใจเลย จริงๆไม่อยากทำงาน แต่ว่าถ้าต้องเลือกอะถ้าต้องทำก็อาจจะเลือกอีกที่หนึ่งเพราะว่าเงินเดือนเยอะกว่าเนาะ แต่ก็นั่นแหละที่ไปวันนี้ก็ไปดูไปชมเนาะ ว่ามันยังไงยังไงกัน ทีแรกอะ เราเข้าใจว่าไปถึงเราจะได้ทำเลยนะ หมายถึงว่าประกอบเครื่องบ้าง ได้แทงเส้นบ้าง เก็บเส้นอะไรเงี้ย เพราะเราไม่รู้สึกว่ามันยากความรู้สึกอะนะ แต่ว่าเขาพูดว่าเนี่ยมาฝึกงานถ้าเกิดเอาออกเอาเครื่องแบบว่าเอาเครื่องออกจากคนไข้ได้ เริ่มเอาเครื่องต่อได้อะไรเงี้ย แล้วสักพักก็ค่อยแทงเส้นอะไรเงี้ย ก็คือแทงเส้นมาทีหลังสุดหลังจากที่ฝึกงานมานานๆแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งเราไม่ได้มองว่ามันยากนะ นึกว่าวันนี้จะได้แทงเส้นอ๋อไม่ต้องแทง ดูอย่างเดียว แต่ไม่ชอบตรงที่เขาเคยบอกว่า จะบอกเงินเดือนได้วันนี้ แต่สุดท้ายก็บอกไม่ได้อยู่ดีอะเม็ดอะเม็ดเยอะ เริ่มต้นก็เม็ดแล้ว แต่ที่ทำงานเขาเลิศนะ แบบว่า เวลาพักอะ เขามีขนมปังวางให้บนโต๊ะแบบกินได้ไม่อั้นอะแล้วก็มีแยม มีของกินในตู้เย็น มีน้ำดื่ม มีน้ำอะไรเขาเรียก Apfelschorle เหมือนแบบน้ำแอปเปิลอัดแก๊สอะ ด้วย กาแฟกินไม่อั้น ห้องเครื่องอะไรสะอาดสะอ้านดูเป็นแบบว่าตึกมันเป็นตึกใหม่อะแบบมีความ modern หมอก็ยังเป็นหมอเด็ก หมอดีไม่ดีจะเด็กกว่าเราด้วยซ้ำ หมอยังดูเด็กอยู่นั่นแหละ แล้วตึกมันก็ดูแบบ modern ทุกอย่างมันดูดีห้องน้ำสะอาดอะไรเงี้ย คนที่เขาไปฝึกงาน คนที่เขาสอนเราเนี่ย แล้วเห็นเขาเอาขนมปังใช่ป่ะปาดกินขนมปังหนึ่งชิ้นสักพักเอาขนมปังปาดใส่กล่องกลับบ้าน <laughs> กินชิ้นหนึ่งกลับบ้านชิ้นหนึ่ง เงินเดือนสงสัยน่าจะเยอะแล้วก็ยังจะประหยัดอีกเนาะคนเยอรมัน แต่คนเขาก็คนไทยที่ทำล้างไตก็มีเยอะอยู่นะ หมายถึงที่อื่นนะไม่ใช่ที่นี่ มันก็ดูทำได้แหละไม่ได้ยากแต่ว่านายจ้างเม็ดเยอะไงนายจ้างไม่ยอมบอกเงินเดือน แต่ที่เพื่อนเคยทำก็บอกว่าเงินเดือนเริ่มต้นน้อยมากเนาะ ตอนที่ทำอะไรไม่เป็นเลยอะ เริ่มต้นน้อยมาก แล้วสักพักก็ไปคุยกับเขา แบบว่ามันไม่แฟร์เลยเงินไม่พอใช้อะไรเงี้ย แบบทำเป็นแล้วตอนนั้นก็คือทำเป็นแล้ว เขาก็เลยเพิ่มให้ แต่ตอนแรกเงินเดือนน้อย นั่นแหละสรุปว่าคงไม่ได้เอาที่นี่หรอก เพราะเขาตอบช้ารอไม่ไหว แล้วงานก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้น แล้วก็เงินเดือนน้อย เราอยากให้เขาเลือกเรา อยากเขาส่งเมลมาบอกว่าฉันรับเธอทำงานนะ เธอพร้อมมาเซ็นสัญญาเมื่อไหร่ แล้วเราก็จะแบบว่าตอบแบบมั่นๆว่าไม่ ฉันเซ็นสัญญาที่อื่นไปแล้วอย่างเงี้ย จินตนาการปะ เล่นแล้วรับบทแล้ว รับบทปฏิเสธว่าไม่ ฉันไม่ทำที่เธอแล้ว